ที่เราเห็นหลักๆก็จะเป็นป่าเนาะ ลายดีป่าแบบสดๆเลยตลาดซุ่มส้นบ้านคันแยงนี่เพิ่นขายหยังแหน่เนาะบ่าวเหมียนสิพาไปเบิ่งเด้อ เด้อ เพิ่นได้สดๆมาเพิ่นก็สิมาเท ยังเป็นๆอยู่เนาะ
เออเป็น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 
โอ้ยังเป็นๆเด้อแม่ติ
ปลาสด
สดแห้ง
สดแห้ง
สดกว่านี้อีกแล้ว
มีเรามีบุ
โลนะ โลจะได้ดิ
โลนึงแสนหา
แสนหาเนาะ โอ้ยปลาหลายๆพี่น้องเอ้ย
เปียกได้กลับไปกลับมาเปียกได้
เปียกก็ละเบิ่งในปิ่น มีเขือเนาะป่านบ่มีบ่มี มีจะเขืออยู่
หาเมื่อหาแล้ว
ปลา
เปียกไปเปียกแล้วบ่าว
เขาบ่มีของมี
ตลาดตลาดปลาเปียก
โลเก้าสิบตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่โลเก้าสิบตัวใหญ่
เออโด
ตัวน้อยโลแปดสิบ
โด ปลาขี้โก
นี่ปลางามปลางามนี่เคยเห็นบ่นี่ ปลาตัวงาม
โอ้ปิงเพิง
ถ่ายเอากูสิได้ไม่ไหวมึง
แม่งกระซ้อนน้ำอีก
ไปไม่ได้ยันอาหาร
เอ๊ะพี่น้องนี่ เป็นหน่วยจะสิมันเบาเลยเลยเด้ออืม มีเบาคายน้ำอีก <laughs> โอ้คักคัก โอ้ไข่หมดแดง ขายจะได้นี่ไข่หมดแดง
จานหาสิบ
จานห้าสิบ ไข่หมดแดงจริงๆเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นยังไม่ได้
นี่ผมว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ติดสิไม่เท่าจะ
เดี๋ยวว่าวันนี้ไข่หมด
จะมาถ่ายเอากูร้านกูตายแล้วกูนอนขาย
อืม โอ้ปลาพ่อเนาะ โอ้ปลาพ่อใหญ่ แมงกะซ้อน
งาผู้เดือดแตก
ปลาหน่อยหัวบัวเขียดหน่อยเด้อ